สบายดี
สิบ่ร้อน
สบายดีพี่น้อง อันนี้มาพบกับสองน้องครีมเนาะ
พี่น้อง ดีมสาวลาว อันไมเกรนขึ้นพี่น้องตอนนี้นะ
สิบ่รอดละ มื้อนี้ครีมสิลาบปลา มื้ออื่นก็ลงไปเอาปลาอีกเนาะ
ดีมสิบ่รอด ยังไม่สบายดีนะอยู่พี่น้อง ดีมนะเจ็บหัวพี่น้อง เจ็บหัว
ครีมก็เจ็บปาก
เลยกินยาซาร่า บรรเทาปวดลดไข้
ติดขมับ
ติดขมับ มันเจ็บหัวเนาะ
มื้อนี้ครีมสิมาเฮ็ดเมนูลาบปลาเด้อพี่น้อง
ลาบปลาใน ปลาเก็ด
เอามาแต่ มาสวัสดี ใส่หน่อยเอามา
น้าสาวเพิ่นไปงมปลาอยู่นา อันนั้นอยู่หนอง อยู่บ้านคำหลวงเนาะ ก็เลยเอาเพิ่นแบ่งมาให้ สมรัตอาจักไปเนาะ มาเบิ่งสาวครีมเฮ็ดเมนูแล้วดิ ดีมสาวลาวเนาะพี่น้องเอ้ย
สิเฮ็ดเมนูลาบปลาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะ พี่น้อง เดี๋ยวปลาหาโต <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ปลา อันนี้ปลาในคำ อันนี้ปลาเก็ดแหลบ อันนี้ปลาใช่ไหม
ปลากินหญ้า
ปลากินหญ้าอันนี้นะ อันนี้ปลายัง ปลาปาก เดี๋ยวสิมาลาบเด้อพี่น้อง ลาบแต่เว็น
เด้อพี่น้อง ปลาเฮากันเลยเนาะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง สดๆ จากหนองปลาธรรมชาติบ้านนาหั่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ให้สาวครีมโซ่เนาะ
โอ้ มันสิมา
พี่น้อง ปลาน่ะ ยังบ่ใหญ่เท่าหน้าสาวครีมเนาะ ย้อนเพิ่นกินหลายนะพี่น้องเนาะ ครีมโซ่ดูปลาในคำ
นี่ปลาในคำ มื้ออื่นเฮาสิต้องเอาปลาอีก
วาเลนไทน์บ่มีอันดอกกุหลาบให้ มีแต่ปลาในคำ
โสดเด้อ
<laughs> มีแต่ปลาในคำพี่น้องนี่กับปลาเก็ดแหลบ
อ้าว พี่น้องจ๋า ซอเก็ดเด้อ ยังว่าแม่
มันเสีย
อีดอก
ว่าตามเพื่อน
ซอเก็ด ซอเก็ดมันออกแล้วกะผัก เอาแลเอาสีมันออกแล้วก็ผักให้มันหมุน คล้ายๆ คือลาบกะปู
ปลาในคำ โอ้ย
ปลาสดๆ เลย
สดๆ นี่ออกมาแต่หนอง โอ้ย โอ้ ถุงใหญ่
ปลาเก็ดแหลบนะ
ปลาเก็ดแหลบ
เป็นแค่คือปลาเก็ดแหลบ
เก็ดมันแหลบเพิ่น
เก็ดมันแหลบ
เป็นแค่คือปลาปาก
ปากมันใหญ่
แน่
ซอ ซอ
ทันทีอันเจ้าของช่องแล้วว่าไปซอ
ซอว่าเป็นครีมปึก
ไปแม่ไปเรียนซอ
ครีมปึก
บ่เรียน
ซอ ซอ
ใส่แม่
พี่น้องแล แลเอาสีมันเด้อ ทำบนถ้าแลบ่เป็นแหมครับปึก
เขียนเอาอันเด็กเบิ่งเด้อ
เบิ่งเอาบ่ได้ผัว
หน้ามันก็สิได้
เฮ็ดให้ผัวกิน
เด็ก
แลเอาสีมันออกเนาะ บ่ให้มันมีกลาง
หัวมันก็ไปต้มเฮ็ดน้ำซุป ก็ลาบบัดนี้
ก็ลาบบัดนี้
กินกับผักกะเดา เจ้าเฮือนบ่มีเนาะ
สีมันน่ะ
เฮือนบ่มีผักกะเดา
มีดบ่มีไหม
ฮะ
นี่เนาะปลา ลาจะตัวแม่ลามันนี่บ่ กาก ระวังมีกากด้วยไหม
เดี๋ยวกลางก็บ่เอาแล้วว่ามันจะแหน่ ก็จะหลามเอาแต่เนื้อมันสดๆ
ปลาสด
ต้มสด ต้มสดเด้อพี่น้องเด้อ
ตบสดจ้า ปลาในทองปลาใน สีทองเห็นไหมพี่น้อง สีสุกสีทองทอง ระวังได้ไหมผ่า อะไรอย่างนี้ ฝนตกอยู่เนาะพี่น้อง อยู่ไทย
คึมๆมื้อนี้หนาวๆ
มื้อนี้ก็ตกคือกันตกแต่เช้ามันหนาวอย่างนี้มื้อนี้ บรรยากาศสีมันจะเป็นแบบนี้เนื้อปลา เอาอย่างนี้เอาไปต้มเนาะไปต้มสุก
เคยลาบอยู่บ่ป่าเนาะ มีเลี้ยงเคยลาบ
ปลาในไข่วะเออไข่จัก
ใช่บ่
เห็นแล้วไข่
ฮะ
จัก
ไข่หรือขี้วะ
เบิ่งดูค่ะ
ไข่หรือขี้พี่น้อง เดี๋ยวสิเอาหัวเพิ่นต้มเฮ็ดน้ำซุป
โอ้
บ่มีแล้วไข่
มี พี่น้อง คืออยู่อ่ะ
ก้อยปลา
ลา
เออลาบปลาสักทีมลาบปลาในพี่น้อง
เอาสิซอยแล้วก็ข้าวกับผักเนาะ
ลาบปลาลาบปลา
เซฟกระทะใหม่พี่น้อง
ก็สิเขียนก็สิจ้า
พี่น้อง เซฟกระทะใหม่พี่น้อง
แม่กับอีแม่กับผัก
โย
พักแห้งๆนะกว่าคืออย่างว่าหุ่นบักใหญ่ๆนะเตรียมเตรียมเอามาละ
ซอยซะก่อนซอยซะก่อน
เตรียมซอยเลยค่ะผักอีโตะกับใหญ่เคียงกับเคียงใหม่อีก เออ
อย่างตัวป่าเลย
คนก็คือว่ากินข้าวบักหลายๆเนาะพี่น้องเบิ่งหุ่นกว่า
พักนี่บ่แม่
อ่า
เอาออกมือนะ
เอามือออกเลย
เอามือออกเออ เออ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 
แม่ต้องให้ร้อนนี่
ดีแบบนั้นแหละ
พักมึงแม่
โยพักจนมันแล้วๆหมดแล้ว พักประมาณ2 ชั่วโมงนะพี่น้อง
จอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไล่นะไก
เจ้านายมีคิมจับตบแน่ เจ้านายมีคิวจับตบอ้าวแม่ควันได้ไหม
ไปเบิ่งดู
โอ้ยเพื่อนขี้งัว
ไข่ไหมวะ
แม่
ควันไผ่เส
พักพักพักเฮ้ยตีมาพี่นะไอ้
จับแต่ดามผ้าน้ำจะบ่เจ็บมือ เออ เออ
เฮาฮู้ เฮาบ่จัก เฮาบ่เคยลาบ
เออ เออ เออ
อันนี้เคียงดังแล้วพี่น้อง
เขาเจ้าเฮ็ดว่าเฮ็ดเพียงเนาะ
มื้ออื่นก็ดังคือเพื่อน
มื้ออื่นนี้ปลา พาปลาหนองสะพังเด้อ
บ่บอกดอกเจ้า เขาเจ้าสิมา
แม่
มาเด้อเบิด
โอ้ย เป็นตาแซ่บอยู่บ่เนาะ ฝีมือแม่ยายคิวมื้อนี้
เบิ่งทาผักปลาอยู่หูละ
ผักให้มันแหลกๆ ได้จ้า ผักไปผักมา ผักมือเจ้าของ เสิร์ฟกระทะใหม่ ป้าพี่น้อง เบิ่งท่าผักมันเหงานอนแล้วบ่ สั่นอันนั่งขับหัวเข่า ท่าผักนะ ตาย้านแฮง ตาย้านแฮงเลยเสือ
ตอนนั้นน่ะ เดี๋ยว
เป็นตาย้านท่านั่งตำนี่เด้นะพี่น้อง
เออ มีอยู่น้อยหนึ่งอ่ะ มีบ่หลายปานใดอ่ะ
บอกไง
โอ้ย
ผักอีก ผักอีกจักหน่อย ได้แล้วบ่เคีย
จ้า
ได้แล้วพี่น้อง ยังสิตำอยู่เนาะ เอาใส่จานเลย
ตำเลย
เอาใส่ครกเลยค่ะ
ใส่ครกเลยจ้า
ใส่ครกตำเลย
แต่น้ำ น้ำ
ตำเลยนะ ยังสิตัดน้ำฮ้อนนะพี่น้อง ตำเลยจ้า ตำเลย
ตำเลย โอ้ สิแตก
เคี่ยวจนให้มันเหนียวอันตันนะ
อ้า อีก ลาบปลานี่
ตำไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง ตำจนมัน โอ๊ะ
ฮะ
เข้าตา เข้าตาตากล้อง
โอ้โห แน่
ตำไปเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง ตำเรื่อยๆ จ้า เสียงครกสะท้านทงนะพี่น้อง
ตำปลาด้วยจ้า
พี่น้อง ตอนนี้สาวคิวกำลังตำ เตรียม เตรียมออกมาละจ้ะ
เจ็บปาก
ซูมดู
ตายละ ตัวนี้นะ
ตำไปเรื่อย มันก็ได้ จนมันแข็งๆ ตำ โอ้ ตำไปตำมาครกแตกอะไรนะ เด้พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ตำเรียบร้อยแล้วเนาะ เหนียวแหละพี่น้อง ตำจนเหนียวติดๆ สากอะ
เป็น
ย่อมึงดู
แม่ครัวได้อยู่ไว้นี่
ย่อดูมันติดสากอยู่บ่ เนี่ย ติดอยู่เนาะ น้อยหนึ่ง ต้องให้มันติดหมดแล้วว่าแม่นบ่ มีคิวกับสีซอยพักไว้เนาะพี่น้องมานี่เนาะ ซอยพักไว้มีพักเพียงนะครีมนำเสนอ
ผักบัวผักหอม
ผักหอมบัวกับผักหอมหน่อยนะพี่น้อง
น้อยแบบ
ก็คือต้นหอมกับฝักซี่
บ่ได้เอาเซิร์มาใส่เนาะ
ซอยมันพัก
แต่ขั้วก็ยิ้มพร้อมแล้วขั้ว
แม่ขวนะอันกินแล้วอันจังหวะมันนะ
สิเสียอยู่บ่เนี่ย
อย่าซอยพักฮะ อย่าซอยใหญ่เด้อเคียว ซอย
เอาปลาใส่เลยบอกเด้อ
ถามหมอพดเนี่ย
แล้วหมอพอจะปลา
เรียกหัวมันกับพี่น้องสิไหวต้มหัวกับกางมัน นี่ก็สิไหวใส่ฮะ ป้าพี่น้องใส่สมรีโมงเด้อต้มปลาห่าน่ะ
ต้มปลาเด้อลงปลาลงเลยเนาะ
ใส่ว่าสิไข่แล้ว เออใส่ลงเลยละ ลงไปเลยนะจ๊ะป้าพี่น้องนี่ลงไปเลยวิดไว้เที่ยง อู้ บรรยากาศฝนตกพี่น้อง
เมื่อบ้านอยากไปกอดแม่
เสียงงออกลูกไม่ใช่วะ เสียงงออกลูก
ไอ้ของเบมยังขอมาดูเดี๋ยวห้องห่าง
ห้องเพลงบ้านหวยตอนนี้นานแล้ว
ตอนนี้มันด้วย ฝนตกแล้วเด้
ตอนนี้นานแล้ว
มันด้วยตอนนี้โอ๊ย <laughs> บ่ได้
พักมีเหลืองปลูกใหม่เลยพี่น้องปลูกผักสลัดตัวนั้นนะเบิดแล้ว
เก็บบักทุเรียนเด้อจ้า
ผักหอม อู้ปักถั่วแห่นะพี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ้นบักเพียง
อยู่ที่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านอาย
พี่มันสิฮัก
บ้านอายทั้งนั้นหนาวยัง
พูดไปยังผัว เฮ้ยพี่น้องถั่วแห่นะเกี้ยงจ้าด้วยเนี่ย
น้องคิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้ไอ้มีผู้สาวยัง
เด้ จับมันลงมาด้วยถั่วแห่
ไอ้มีผู้สาวยัง
โอ้ยอย่ากองแห้งนะมันสิฮัก
น้องแกอยากอยู่กันกัน
เด้มาใหญ่นะเกี้ยวโซ่พี่น้อง FC เด้อ
เอ๊ะแล้วที่ไอ้บ่มีไผ
เก็บบักถั่วแห่เด้อพี่น้องเบิ่งดีมสีสุ่มถั่วแห่ให้เบิ่ง
หมักทั่วแห่บ่แม่นหมักทั่วเหรียญ
อย่าตีงเลยเกี้ยว เขี้ยวอย่าตีงสีสุ่ม
อยากกินหมักทั่วเหรียญแต่มันเป็นหมักทั่วแห่
อย่าตีงสีสุ่มยังหวะเด้ เด้พี่น้อง เสียมาโซ่ด้วยเกี้ยว เดี๋ยวโซ่ในกกมันดีกว่า
หมักทั่วแห่ เกี่ยวอะไรเนาะบรรยากาศโคตรดีเลยจ้า
ฝนสีตกพี่น้องมันตกหน่อยหนึ่งสะ
น้องคิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้ไอ้มีผู้สาวยัง
พอไปประกวดไม้ทองคำแล้ว
ไอ้มีผู้สาวยัง
พอไปประกวดไม้ทองคำแล้ว
น้องแกอยากอยู่กับกัน อะไรหรอ
เขี่ยมจนอีฮ้อมันจังตกใจตอนของเพลง หมกทั่วแห่ อู้ปิดยันใดแห้งดอกออกมาพ้นทำให้สีดอกร้ายเลย ยังเป็นลาย
ขายเด้อ
ท้ายเพียงกกเดียวเนี่ย
บ้านหวยขายเด้อ เขาจะยังมาซื้อไม่จ้างเราขาย
เบิ่งสีสุ่มให้พี่น้องเบิ่ง
อะไรบอก กินไปเบิดเอาอะไร
เอาโบราณนี่ เออเก็บเอาละ บ้านพี่น้องเอิญบักอีหยังพี่น้องถั่วแห่คือเดียว
ทุเรียน
บักทุเรียนบ่บ้านนั่งเคียนเอิญบักทุเรียน ใช้เคียมตัวเก็บแล้ว เก็บแต่ให้มันได้ถ้วยหนึ่งใช่ใช่ เด้พี่น้องบักถั่วแห่เออ
บัก มาก
มักถั่วแห่ เก็บไปเรื่อย อย่าดึงแห้งแล้วเคียมมันแห้งกองมันหนักหมา เรื่องแห้ง ฝนสิมาแล้วอุ้ยมื้ออื่นพาปลาน้องสะพังซ้ำสีนาว มีผักหลายอย่างอยู่ในผักกาดนี่ก็เก็บแล้วเนาะ ผักกาดเจ็ด ผักกาดจีนี้ ผักกาดเจ็ดผักกาด ผักไม่เหลือง ผักหอมก็เก็บไปแล้วซอยแล้ว แกขึ้นได้ จ้ะ จิ้มแกกินด้วยนะแม่น่ะ เดี๋ยว มันถั่วแห้
ถั่วเลียน
มันคนเรียนแบบไหน
มันสอบมันหัว
เรื่องนายมันบะแต่มันแก่กับแกกินนายมันพี่น้องเนี่ย แซ่บจัง แต่เปิดพามันตั้งพี่น้อง
ปังปัง ปัง
มาโคตรกระโดดเหียบเนี่ย น้ำซุปร้อนๆใส่สมนิม่วงแซ่บๆพี่น้อง หอมอร่อย
เอาเลยอ๋อ
เอามาสิลวกปลาแดกใส่
ไม่ลวกปลาแดก <coughs> อันนี้ไปใส่ลาบไง
ลาบเด้อพี่น้อง สิลาบได้บ้าน
น้ำปลาแดก
ตอนนี้กะกำลังสิละนะพี่น้อง แต่อันนี้โนมาโตะลงพอเลยเคียง พอ มันโล ตำให้มันขาวกัน อ้าวพ้นเงียบ
ฝนตกเลยเด้อ
ฝนตกพี่น้อง
ลาผังไทย
บ้านน้องบ้านห้วยทางนี้น่ะหนาวแล้วบ้านอายทางนั้นน่ะหนาวยังน้องคิดถึงอายอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้อายมีผู้สาวยัง อายมีผู้สาวยัง น้องแค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่อายอ้างว้าง บ้านห้วยบ้านน้องตอนนี้ฝนตกแห้งบ้านอายนั้นนั่นน่ะตกอยู่บ่
ไม่เลยวะ อันหนาใส่
แป๊บนึงแป๊บนึง ให้มันนั่นอันนี้ก่อนกว่า ยังหอนแห้งเปิดให้มันอุ่นๆหน่อยจังหน่อย น้ำปลาแดกด้วยพี่น้อง เอาพริกป่นมาเนี่ยพี่น้อง อย่าใส่ร้ายเลยกว่าพี่เพชร พ่อ พริกใส่ลงไปพี่น้องเวลาจังเติมอีกก็ได้ตำลงไปให้ละเอียดดี วิธีลาบปลาเลยพี่น้องต้องตำให้มันเหนียว
ลาบปลาสูงเนี่ยขี้ ติดอะเดี๋ยว
ตำหน่อย มันแข็งติดกว่านี้นะ
ต้องตำจนติดนะ
แบบนี้แล้วอย่างเสีย พอหินเด้อเอาน้ำใส่พี่น้อง ที่จริงมันต้องรอให้มันเย็นกว่านี้เนี่ยเนาะแต่ว่าอันนี้นะซอกกี้มันเผาไปเรีย ใส่อีกแน่กว่า น้อยๆ คักแน่ ค่อยใส่ ตำพอ ตำก่อน เฮ้ย จะตำแฮงแล้วกว่า เห็นนั่นน่ะ เติมไปเรื่อยๆ
ฮู้อยู่
เชฟฮู้อยู่บ่ ย่านว่าเชฟบ่ฮู้ น้ำมันยังฮ้อนอยู่นะพี่น้อง เฮาต้องโบกก่อน โบกมือบายบาย
เพราะมันของเพลงอะไรวะ
น้ำฮ้อนอยู่ พี่น้องใส่
ยังบ่ได้ แต่เบิ่งให้ยังเป็นตอน ตำมาตำคักอีก ลูก ตำอีก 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 เฮ็ด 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 เฮ็ดดีๆ เฮ็ดหยังอะ
ใส่น้ำลงไปเลยเนาะ
จับโซ่แน่
จับ หูอยู่ หูอยู่
เชฟน่ะสิรอดอยู่บ่พี่น้อง
โอ้ยเนาะ ลาบปลาครั้งแรก
ใส่น้ำอีกแค่ พอ เคี่ยวเคี่ยว เชฟกระทะใหม่ เฮ้ย ต่างออกมา เตรียม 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 เตรียมออก โอ้ แม่ครัวกำลังตั้งใจเฮ็ดเนาะพี่น้อง ขวด ขวดเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็เริ่มเป็นแบบนี้แหละ อ่ะ เออ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ให้มันได้ที่ ให้มันได้ที่ได้ทาง
ปวดแขนเด้ ดูด
มันดูดได้พี่น้อง มันเหนียวเด้ อู้ ลมมา
ฝนตก
ฝนตกลมมาจ้าพี่น้อง ใส่อีก ใส่อีกนะเคี่ยว เคี่ยว เคี่ยวไว้นะ
คน คนมันได้ เออ คนมันแห้ง
คน
จับตัวเจาะเอาโลด
คนไปตลอด คนไปตลอด ใกล้สิได้แล้วพี่น้อง ใส่พริกอีกนะ เคี่ยมกับข้าวคั่ว แล้วก็ใส่ผักหอมกับจบคาวนะพี่น้องเนาะ
หอม พริกเผ็ดโลด ใส่หลายโลด
ใส่เลยเด้ ใส่ไปก่อนหน้านั้นนะ ข้าวคั่ว ใส่พริกอีกสักเที่ยว
ใส่เลยโลด
ต้นหอมค่ะเด้ ต้นหอมผักชีใส่หลายแล้ว เออ เออ ผักหอมเคิ่งครก เพราะว่ามันดับคาวนะพี่น้อง เออ เคี่ยวไป ปาดพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ ขันแกะอันตัน โอเค เฮ้ย บ่มักกินดิบก็ไปขั่วเอาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เคี่ยว เอาโคกออกด้วย ปาดพี่น้อง ເອົາຄົກອອກ ເອົາສາກອອກ ເອົາສາກດ້ວຍຊິຊູມໜ້າຕາພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. ພີ່ນ້ອງ ເສັດລຽບຮ້ອຍເນາະ ກ້ອຍປາແມ່ຄິວ ຖ້າຕັກແລ້ວກໍເອົາໄປຂົ້ວແດ່ເນາະ ຂ້ອຍບໍ່ມັກກິນດິບກໍດີ. ພີ່ນ້ອງແບ່ງໃຫ້ເມຍນ້ອຍເດີ ເມຍນ້ອຍເປັນຄົນເອົາປາມາ.
ມາກິນໃຫ້ເບິ່ງເດີ ມື້ນີ້ເດີ.
ມື້ນີ້ບໍ່ກິນຫວາແກ້ວ?
ກິນຊິໄປ
ເອົາໄປຂົ້ວກໍເອົາຖ້ວຍ ເອົາໝໍ້ມາເລາະໃສ່ໝໍ້ເລີຍ ມັນຈັ່ງບໍ່ຕິດຫຼາຍ.
ໂອເຄ
ຂົ້ວ.
ພີ່ນ້ອງ ເວດສູດຂົ້ວປາ ເຮົາກໍໃສ່ເຕີມນ້ຳເນາະ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ມັນເຄັມ. ພໍແລ້ວເຄັມ ແລ້ວກໍບໍ່ຄົນມັນ ບໍ່ຄົນ ບໍ່ຄົນຫຍັງວະ
ເປັນຫຍັງ?
ນີ້ເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາກໍກຳລັງຂົ້ວສຳລັບຄົນທີ່ບໍ່ກິນດິບເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍເອົານ້ຳໃສ່ແລ້ວເຮົາກໍປະໄວ້ ແລ້ວຈັ່ງກັບດ້ານເນາະ. ຂົ້ວປາສຳລັບຄົນບໍ່ກິນດິບເນາະພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງ ເຮົາເອົານ້ຳໃສ່ແລ້ວເຮົາກໍຊິກັບດ້ານເລີຍເນາະ ໃຫ້ມັນເປັນກ້ອນ ມັນເປັນກ້ອນເດ້. ສຳລັບຄົນບໍ່ກິນດິບເດີພີ່ນ້ອງ ກໍຂົ້ວເອົາອັນນີ້ ເປັນວ່າເປັນຕາແຊບບໍ່ພີ່ນ້ອງ ຫອມໆເນາະ. ເຕີມນ້ຳໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ມັນເຄັມ. ສຳເລັດຮຽບຮ້ອຍເນາະ ເມນູທີ່ສາວຄິວເຮັດ.
ລາບ ລາບສຸກ ລາບດິບ ລາບດິບ ລາບສຸກ.
ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍມີຕົ້ມຫົວປາໃສ່ສົ້ມລີໂມ ແລ້ວກໍມີອັນນີ້ຂົ້ວຮຽບຮ້ອຍເນາະ ລາບປາທີ່ລາບແລ້ວກໍຂົ້ວ. ອັນນີ້ລາບດິບສຳລັບຄົນກິນດິບເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຂົ້ວແມງຊອນ ດີມໄປຢຽບກັບແມ່ເຫຼືອງເນາະ. ນີ້ກໍມີແກງຜັກໜໍ່ ໃບບົວບົກ ແລະ ຜັກກາດ ແລ້ວກໍໝາກຖົ່ວແຮ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ອາຫານເຮົາມື້ນີ້ ສີມືແມ່ໃຫຍ່ຄິວເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ພີ່ນ້ອງ ກິນຈົບກິນແລ້ວຊິກິນໃຫ້ເບິ່ງສອງຄຳ.
ຊິໄປເອົາເຄື່ອງ ເອີຍ ໄປສົ່ງເຄື່ອງ ຝົນຕົກເນາະ. ເຮີ້ຍ ມັກຂົ້ວກໍກິນຂົ້ວນະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາມີສອງແບບ ສຳລັບຄົນກິນດິບກໍໄດ້.
ກິນຕົວຂົ້ວເບິ່ງນະ.
ອັນໂຕນີ້ຂົ້ວແລ້ວ ໂຕນີ້ຂົ້ວນະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຂອງອາຍທົນຄວັນ ຕົວຂົ້ວນະຈ້າ.
ຈ້ະ ຂົ້ວ ແຊບ.
ຕົວດິບເດີພີ່ນ້ອງ. ສົດນ້ຳໂກກໆ.
ແຊບ ຈັກຄຳແລ້ວ?
ສາມຄຳ ເສືອກຮອດຫ້າຄຳແລ້ວ <laughs> ພີ່ນ້ອງ ວ່າຊິກິນສາມຄຳ ຮອດຫ້າຫົກຄຳແລ້ວ.
ຝົນຕົກ ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ຈະໄວ້ສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຄືເມນູລາບປາເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈະໄວ້ສ່ຳນີ້ເດີ ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ປ້າ ພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກ <laughs> ຟ້າຮ້ອງຄຶ້ມ ໄປຈະຫາຈັບອຶ່ງ. ບັນຍາກາດຕອນນີ້ຝົນຕົກແຮງ.